สวัสดีครับเดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานนะครับกับเอฟเฟก505 เดี๋ยว ผมเสียบแจ็คกีตาร์เลยนะครับ เสียบแจ็คก็เขาจะ automatic นะ ถ้าเราเสียบเข้าช่อง Input เข้านะครับ ไฟก็ติดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง sound เลย อันนี้ผม preset อยู่เปิดมามันจะ automatic ที่ preset เรียกว่า bank A แล้วกันเนาะ A เรากดขึ้นไปเป็น bank B bank C อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ อยู่ที่ bank A A1 อันนี้ก็ ถ้าเราจะปรับเนี่ยเราก็หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ เราอยากได้อะไรอ่ะ เสียงเดิมเนี่ยที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับ เราอยากจะเพิ่มอะไรเข้าไป หรือปรับคือปรับอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ผมอยู่ delay นะผมขึ้นไปนะ แล้วกลับมาที่ delay delay ก็จะมีตัว D D2 นะเลื่อนขึ้นไปนะครับ กด นะ D 3ก็คือ เพิ่มความชัดให้ delay เห็นไหมฮะ จนไปถึง E เนี่ย E ก็คืออะไร Echo นะฮะเนี่ยมันจะเขียนอยู่ตรงเนี้ย delay E echo H ก็เป็น hall R ก็เป็น room นะฮะ กดไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เป็น echo นะครับ H ก็เป็น hall เป็น hall แบบไหน ถ้าเราชอบแล้วนะครับ เรากด store สองครั้งครับหนึ่ง สอง มันจะกระพริบให้เราเลือกแบงค์นะฮะ อันนี้ H 6 H 6แล้วนะ แล้วเราก็ ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ มันจะกลับมาที่ A1 เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูเสียงนะ จะเป็นฮอที่เราเซฟไว้ เป็นฮอแล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้ preset อย่าง preset ที่2เนี้ยผมตั้ง เนี่ยถ้าตั้งเป็น clean เอาไว้ครับผม ถ้าเราเลือกได้เสียงแตกก็เราก็หมุนมาที่นี่นะฮะ หมุนมาที่ dist นะ dist เขาก็จะมีโหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มจากอะคูสติกนะฮะ เนี่ยเราก็กดไอ้ตัวเนี้ยบวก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 ขึ้นไปเพื่อหา preset ที่เราชอบนะครับ หมุนได้เลยครับผมพอเรา stereo เสร็จ2ครั้งปุ๊บ ถอดแจ็คหรือปิดแล้วเครื่องแล้วเปิดใหม่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย amp ดีมากเลยครับผมยังเล่นไม่หมดเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแบงค์ให้อีกอ่ะไปแบงค์ แล้วกลับมาแบงค์2มันเป็นพวก เสียง clean ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเรากดคู่มันจะเป็นประมาณเครื่องตั้งสายเงี้ย นะครับ เป็นปกติของเอฟเฟกอยู่แล้วเครื่องตั้งสาย ถ้ากดค้างไปเลยมันจะเป็นน่าจะเป็นใบพาดหรือเปล่าเราผมไม่แน่ใจน่าจะใช่ หรือเปล่าอ๋อ mute ไปเลย อะไรเงี้ย โอเคครับ